ครับสวัสสวัสดีครับวันนี้นะครับจะพามาชม อ่ากังหันน้ำนะครับที่ ดี ไอ วาย ขึ้นเองนะครับใช้กับหลอดไฟนะครับผมก็สร้างจากอาร์มรถจักรยานยนต์แล้วก็ล้อแล้วก็มาเชื่อมนะครับเหล็กกล่องมาเชื่อมแบบนี้นะครับเป็นระบบโซ่แบบนี้นะครับดูนะ อ่าแล้วก็ซื้อ generator นะครับ อ่าสั่งจากเมืองจีนมาซึ่งใช้ได้เป็นหลอดเป็นสิบกว่าหลอดเลยนะครับอ่าดูนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู เสียงที่ได้ยินอยู่นั้นคือเสียงน้ำตกนะครับ ของอ่าไร่กาแฟผมอ่าดูนะสาธิตให้ดูเลยนะครับใส่ได้เป็นสิบหลอดนะครับเห็นไหม นะครับแค่นี้มันก็สว่างแล้วนะครับเห็นไหมอ่าดูผมจะหมุนให้ดูนะอ่าช่างกล้องถ่ายดีๆนะหนึ่งสองสาม เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับหมุนทางไหนไฟก็ออก เดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับอ่าท่อน้ำสองนิ้วนะครับท่อน้ำจะมาอ่าให้มันพ่นใส่นะครับ พ่นใส่ตรงนี้นะให้มันหมุนนะครับแต่วันนี้คือวันนี้คือเพิ่งเอามาทดลองนะครับ เห็นไหมครับ ใช้กับหลอดสิบหลอดได้สบายเลยนะครับก็ชาร์จแบตก็ได้นะ ผมก็ไม่อยากใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ก็อยากทำนะครับเพราะว่าน้ำ ที่สวนตัวเองโอ้โหน้ำเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่ต้องอ่าซื้ออะไรให้เสียตังค์เลยนะครับเอาวัสดุที่สามารถทำได้มาทำนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ครับก็ไว้แค่นี้ครับ